เวลาเยี่ยวทำไงนะเวลาเยี่ยวอะ
เอาเยี่ยวทำไง
เออเออ
อ่ะ เอา
อย่า
เอาไงเยี่ยว
เวลา
เฮ้
เยี่ยว
ย เฮ้ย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 
อ่ะไม่
ก็เขาส่งได้หรอกให้เล่นแบบนี้
ยืนเยี่ยวมันปกติไปแล้วเวลาเยี่ยวเสร็จทำไง
โอ้โหใหญ่มากโอ้โห
โอ้โห เวอร์ชันนี้
เอาตรงนะ กูมีงวงกูยังยอมเลย
ไปเยี่ยวสิทีนี้
อ่ะ
เยี่ยวเยี่ยว
มันเป็นปกติอยู่แล้วไง
อะไรนะ
ใช่ผมเยี่ยวโชว์เหรอ
อ่ะเดี๋ยว
โอเคโอเค
ถ้างั้นเยี่ยวแบบไม่ปกติ ลองดูสิ
ไปอ่ะไปโอ้ ไป
ส่งแต่เรามั่งสิกับตัวสี่ตัว
โอ๊ย
นั่งเยี่ยวนั่งเยี่ยว
หมาตัวบักเจ็ด
มันหมาเลย
โอ้ยไปเยี่ยวกันปวดเยี่ยว
ไปไหน
เศร้าเขาหรอกเหรอ
ไปไหน
ไปเยี่ยวตัวเป็นยังไง
เดี๋ยว ทำอย่างคำหนึ่ง
เป็นยัง
ยืนเยี่ยวลื่นนางเยี่ยว
เอ้า เยี่ยวตัวเป็นยังไง
ไม่กินประหันขา
นี่คือหาดขากันวะ
ไม่ได้ว่า
ยืนเอาทำถ่ายยืนเยี่ยวด้วย
ก่อไม่
ที่ขี้เดียดเหรอ
ไปใจดูจับลงดู ออกมาไหนวะ อะออกมาไหน